อ่ะ กับทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คน เอาพบพ่อครับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ กับพบพ่อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันพาตามก้นรถ ทางครอบครัวของพ่อน้องอึ่งแม่น้องอึ่ง และก็ตามรถของ บ่าวเตียงทองพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เข้ามาเบิ่งที่เบิ่งทาง ของแม่น้องอึ่งเพิ่นนี่แหละว่าซั่น อ่าเพิ่นบอกว่าอยู่ทางนี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจักสิกว้างสิหอมส่ำใดพี่น้องเอ้ยราคา ส่ำใดเนาะบ่าวจันก็ยังบ่ทันมาเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็เลยตามมาเบิ่งพี่น้องเนาะเพราะพอดีทาง บ่าวเตียงเฮา เพิ่นสิ หับสะพานบุญซื้อที่ซื้อทางให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะขอขอบคุณขอบคุณขอขอบพระคุณ อ่าทางผู้ใหญ่ใจดีหลายๆพี่น้องเอ้ยอ่าที่ยื่นมือเข้ามาช่วย ทางครอบครัวของน้องอึ้งเนาะพี่น้องเนาะอ่าผู้พี่น้องเอ้ยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วกับพี่น้อง <laughs> กะมาแล้วกับสินนาสิเป็นดินจัดสรรอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าผู้ อืมเพิ่นอ้อมหัวแล้วก็นิ่งสายพื้นสายไฟ อ่าลงมาพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้น่าสิอุดมสมบูรณ์ อ่าน่าสิเจาะน้ำเจาะท่าเข้าพื้นเข้าไผได้สะดวกสบายพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าดินแบบดินดงพี่น้อง อ่าดินงามเนาะ อ่าโต อ่าแต่ว่ายังบ่ทันฮู้ว่ากว้างหอมส่ำใดพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ เอากะเดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยผู้เนาะเพิ่นจอดอยู่ผู้พี่น้องเอ้ย อ่ะเอาโอเคพี่น้องเนาะกะเดี๋ยวว่าจันหาจอดรถส้นห่มส้นเงาสะก่อนเดี๋ยวจังเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าที่ทางเพิ่นนี่สิกว้างสิหอมส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะไปไปลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ย อ้าวกะโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจันกะได้เดินทางมา ฮอดหม่องฮอดบอนพี่น้องเอ้ยอ่าสถานที่ดินจัดสรรว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยอ่าธรรมชาติสวยงดงดงาม อ่าเป็นดินป่าดินดงพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ เอามื้อนี้บ่าวจันก็บ่ได้มามือเปล่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่านี่ข้าวของเต็มหลังรถของบ่าวจันนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ว่าสิเป็นข้าวสารเนาะ อ่าเป็นมัก เป็นเกลือเป็นพริกพี่น้องเอ้ยเป็นนัวเนาะ อ่าขนมนมเนยพี่น้องเอ้ยสาดผ้าห่มผ้าแพร มุ้ง อ่ามาให้เราเนาะพี่น้องเนาะ กะพอดีว่ามีทางเอื้อยใจดีพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นอยู่ฝั่งต่างประเทศ เพิ่นได้รับได้ชมเนาะ อ่าคลิป แรกๆพบพ่อครอบครัวของน้องอึ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ย น้ำตาคอน้ำลาวว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็ได้อยากสดอยากช่วยเป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ่ามอบเป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะให้เรา เอากะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยขอให้ทางเอื้อย จงอยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะสุขกายสบายใจพี่น้องปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้บ่าวจันสิพามาเบิ่งที่ทางเราก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าจอดรถไว้นี่ท่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อนที่ทางของเราสวยงดงดงามส่ำใดพี่น้องเอ้ยอันนั่นบ่เนาะแม่นบ่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าอยู่ป่าอยู่ดอนพี่น้องมื้อนี้โอ้เนาะเอ่อบรรยากาศตอนเที่ยงๆฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้โอ้โดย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 อ่าผู้รถว่าเตียงเพิ่นก็ส้นเข้าห่มโอ้โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากวงหอมส่ำใดเด้พี่น้องเอ้ยอ่าสวยงดงดงามส่ำใดเนาะราคาส่ำใดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันไปพี่น้องอ่าผู้พี่น้องเอ้ยเนาะมาตอนเที่ยงๆอากาศร้อนซ้ำพี่น้องเอ้ยอ่าพี่เห็นอ่าเพิ่นนำหน้ามาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะรถซาเล้งคู่ใจเพิ่น <laughs> อ่าโดยสบายดีเด้อทางนี้เนาะอ่าสบายด
โดย
ี
ไป
เปื่อยว่าล่ะนี่
<laughs> โอ้อัน
ซื้อแต่เลี้ยงให้
ป้าเพิ่นซื้อแต่เดียงมาฝากบ่
โดย
ว้าวพี่น้องเอ้ยได้กินแต่เดียงหวานๆ
แต่ว่าบ่บ่เตียงกันอันนั่นจัดอัน
อื
กาแฟไปแล้วนะ
มโดยสบายดีอันนั้นอ้ายเนาะทางนี้เนาะ
โดย
<laughs> ป้าผู้พี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีป้าสถานที่คือธรรมชาติคักแท้อันนี้
สวัสดีบ่จัน
น้องเพิ่นปล่อยฝุ่นใช่ไหมเมื่อกี้นี่
บ่ <laughs> เพิ่มมันเพิ่มความงามให้อีก
ฝุ่นยายไปเลยนะ เออ
โดย
โอ
พอดีพ่อแม่มาปลูกผักก็งามด้วยเหรอวะ
้โต
โดย
บ่อ่าคักคักคักพี่น้องเอ้ย
เป็นดินดงเก้าเนาะ
โดย
ดินดงดิน
ดินดง
เพิ่นบุกเบิกแล้วแต่ว่าบ่มีคนมานั่นก็
ส สถานที่ดินจัดสรรประจักอันนี้บอกคือ
โดย
จะ
เห็น
โดย
จัดชั้นจัดชั้น
อ่าเพิ่นเห็นอันน่ะ
ใกล้แคมบ้านแน่ก็มันนี่เนี่ยบ้านเขาใกล้ๆนี่
เป็นอันน่ะพื้นไฟเพิ่นนิ่งลงมาเรียบร้อยเนาะ
โดย
โอ้เจาะน้ำเจาะในก็คือสิได้อยู่ทางนี้เนาะ
โดยได้ได้
อือฮึใช้สมองบอลเพิ่นสิซื้ออันอันเบิ่งกันนี่เนาะ
อู้อ่า
อยู่ทางดุมพุ่นบ่
โดยไปเบิ่งบ่
แม่น
โอ้เนาะอันเดี๋ยวถามทางบ่เตียงก็ได้เพิ่นไปได้บ่เมื่อกี้นี่
โดย
ไปแล้วจริง
ห่านพี่น้องไอ้โค้งห้อมส่ำใดเนาะอันนี้เนาะ
แล้วสามสิบคูณสามแทบกับปานพุ่นแล้ว
ป๊าดโต
กกไม้พุ่นแล้ว แล้วก็
สี่ต้นกันว่านี่
อ่า
อืม
นี่แต่ขานั่นมาหัวนี้นะสามสิบ
อืม
สามสิบคูณสามสิบ
สามสิบ แม่น
แต่พุ่นมาพุ่น
ป๊าดโตพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นหอมๆได้นี่เนาะ
โดยแม่น
ซ้ำประมาณซ้ำเกือบซ้ำเดินน้องทงสองสองตอนพุ่นแล้ว
ป๊า
โดย
ซ้ำซ้ำนั่นแหละซ้ำสองตอน
ด ราคาส่ำใดเนาะบาทนี้เนาะอันนี้
โดย
อันเพิ่นเว่าแรกๆด้วยนะเท่าไหร่อ้าย
เพิ่นว่าเจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่นเก้าบ่เตียงโทรต่อกับเพิ่นเมื่อคืนนี่ใส่กันจน
อืม หูรับตับใหม่
หูรับทับ
ผมมุกสุขใจเลี้ยงต่อให้
ได้ได้ได้หกหมื่นห้า
โดย
อ๋อคือบ่ต่อลายให้เจ้าก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย ขอบมกขอบใจหลายๆโอ้ยขอบมก
โอ้โตพี่น้องเอ้ย
ให้เฮาซะว่าอ้ายว่า
ขอบใจไอ้เตียง
อืม
เออเฮาก็บ่ซื้อให้เพิ่นอีบาปอ้ายก็เอื้อยเพิ่นนี่แหละว่า
โดย
อ่
โดย
เอาเอาเอาซะแล้วว่า
า
โดย
เพราะว่ามัน
หก หกหมื่นห้า
โดย
พอเราเราสิไปเชียร์ค่าใบตะดินนี่ก็หมื่นกว่าบาท
อืม
โดย
แล้วเราอะเพราะมันมีใบตะดินขอบทองมาให้อย่างดีแล้วว่าจันน่ะ
โอ้
โดย
เป็นตอนไปตอนมันเลย
แม่นแม่น
โดย
เอ้าพี่น้องเอ้ยคักแล้วสาย
จะเล่น
โดยขอบมกขอบใจไอ้เตียงเด้อต่อให้
นี้เนาะ <laughs> โดยมักอยู่บ่อ้ายสถานที่แห่งนี้เหมาะสมอยู่บ่
แล้วก็ มากกันแหละเหมาะสมปลูกพังได้ปลูกมะขอกมะเขือได้อันนี้คือเพิ่นปลูกกันแหละเขียวอุ้มทุ่มอยู่ฮะทางเพิ่นปลูกก่อน
อืม อ๋อโตพี่น้องเอ้ย
โดย
กับมันใกล้หมองค้าหมองขายน้ำเนาะ
โดยแม่น
โอ
ถ้าว่าเฮาปลูกอยู่นี่เฮาออกขายนอกก็ได้
้
เส้นทางนี่ผ่านเรื่อยแล้ว
หั้นนะ เส้นทางนะ
แม่นทะลุออกพุ่นได้พี่น้องเอ้ยเอ่อตัวเมืองสวรรณเขตพุ่นได้นี่เนาะ
แม่น
เส้นทางอ้อมเนาะ
แม่นโดย
อ่า
ทางลัดเนาะ
โดยทางลัด
ทางลัดพี่น้องเอ้ยเพิ่นจักเพิ่นเอิ้นเส้นทางหยังอันนี้เนาะมีเลขอยู่บ่
บ่มีดอก
บ่มีเลข
ยังบ่มีเลข
เส้นทางลัดเพิ่นเอิ้นเนาะ
อ่า
โดยทางลัดไปดงพุงแกงกระเบ้าเพิ่นว่า
<laughs> อ่า อืม
โดย
งามงามพี่น้องเอ้ยบ่จันมาก็ป้อร่มเย็นกลางกลางธรรมชาติเนาะ
โดย
แต่ว่ายังบ่ทันมีครอบครัวใดออกมาเนาะ
โดย
พุ่นแหละอยู่ใกล้บ้านอยู่พี่น้องเอ้ยผู้
มีครอบครัวหนึ่งออกมาอยู่หั่นนะอาจารย์
มองเห็นหลังคาอยู่ อื
โดย
มเจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยเอ่อบ่จันก็ตามลังไว้ไว้มาเมื่อกี้นี่สิพาเข้าป่าหกทางใดเด้วะ
โดย
<laughs> มาว่ามีเสาพื้นเสาไฟเนาะ
บ่ข้อยบ่ได้ว่าบ่ได้คิดนั่นดอกกั้นใจยันรถเราเสีย
เออ
เนาะอ๋อพี่น้องเอ้ย
มื้อนั้นมาเจอกันคืนนั้นก็น้ำมันเบิดเอ้า
อ่าผู้ห้อยดุนชนเข้าก็เอาอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
รถสู้ชีวิตขนาดเนาะ
โดย
สู้ชีวิตขนาด
อื ม
ซื้อรถเก่าเพิ่น
เออ
หากข้อยว่าข้อยย้านข้อยย้านบ่หึงแล้วบ่จันไอ้นี่นะ
นะ
แม่นบ่
ยันอยู่กับเราบ่หึงแล้ว
ย่านอยู่
ย้านอยู่ข้อยเบิ่งเด้
<laughs>
มันแบบมันแบบมันมันแบบมีลางสังหรณ์จั่งใดบ่รู้นะ
อื
โดย
เขาเอิ้นมีลางสังหรณ์บ่
ม
โดย
โดย
อืม
เอา
มันมันความรู้
ตีมีแต่ตีกรอบมันแขนไว้ทั้งคือพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะรถพาเฮ็ดพาสร้างเด้
มีมีแต่เอามาแก่ละขั้ว
แม่นๆ
อื
อื
ม
คันใดคันใหม่คันนั่นก็เอาไปซอกอยู่หากินโดย
ม
อืมถ้าว่ามีใหม่เนาะ
โดย
<laughs> โอ้ดุนน้ำกันซะพี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นสิเอ่อ
แก่ละ
ได้ใหม่หรือว่าสิได้ใช้อันเก่าเนาะ
จัก
โดย
อันน่ะจักอันน่ะรถหรือว่าดินสิมาก่อนกันเนาะ
โดย
แม่นจักตัวใดสิมาก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
ว้าดีมุกดีใจนำเราแล้วซะอันนี้พี่น้องเอ้ยแล้ว
อุ้มบุญ
พากันรอหยังซะบ่เตียงบาดนี้
ฮะ
ขอบมก
รอหยังเกาะนี่
ใจหลายๆ
ว่ารอท่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
อืมเจ้าของที่
แม่น
มามาเบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
อยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นนำได้พี่น้องเอ้ยเอ่อคือใจดีใจกว้างแท้เพิ่นก็ได้ขอต่อ เจ็ดหมื่นเก้า หรือ หกหมื่นห้าพัน พี่น้อง <laughs>
ไปเฮ็ดได้
โอ้ยบ่เตียงยอมบ่เตียงเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงจัดให้ป้าโต
ไปซะ
ต่อหูรับตับใหม่ว่าซั่นเมื่อคืนนี้ว่าซั่น
เราเราดึงขึ้นเจ็ดหมื่นเขาจ้องลงอีก
อ้าวโอ้ยขอบอกขอบใจ
อ้าว
โดย
ดีใจเด้
โดยอันน้องอึ้งเพิ่นบ่ได้มาบ่ซะอ้ายมื้อนี้
โดย เพิ่นว่าสิมาเอาหมูเลยเพิ่นบ่แพ้หมูตะกี้ว่าให้เพิ่นมากับแม่เพิ่นนั่นแหละ
อืม
หมูใหญ่กว่า
โอ้
อืม
คน
ขายหมูน้ำอีกพี่น้องเอ้ยเออ
โดย พอได้กำไรแสนหนึ่งสองแสนพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำเติม
โดยโดย
ซื้อของอยู่ของกินแหละ
อืม
โดย
อ่าถือว่าเป็นหัวการค้าการขายอยู่เรากันเนาะ
โอ้บ่
โดย
ถือว่าช่วยช่วยถือคนได้พี่น้องเอ้ย
ธรรมดา อืม
<laughs> เออ
แล้วว่าแล้วว่าถ้าเบิ่งรถเราอะ
โดย
แต่ซื้อที่ให้นี่มือหนึ่งบ่ค้ำเราอะ
แม่นบ่
มาแปลนเบิดเติร์ดเราอะ
ว่าดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นอีหลี
กำพร้าผีน้อยบ่
เพราะบ่เพราะว่าเพิ่นอันนั้นเพิ่น
<laughs>
อืมมีแต่
ดุดแล้วมันมีแต่กกเทินกกอัน
กกไม้เทินเนาะ กกหญ้า
อืม
นี้นะ
คิ้วพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่เด้มันเป็นหุ่นเพิ่นขึ้นซื่อๆเนาะอ่านี่ก็คือสิบ่ยากคืออ้ายเพิ่นว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีแต่ทาง
โดย โดย ผ้า โงะยาวๆเฮาพาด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 ไปมันก็แป้นไปแป้นไปนะ
อืม โดย
จัน
อ่าปลูกอีหยังก็คือสิงามอยู่ดินดอนพี่น้องเอ้ยงามงามงามเนาะโอ้เลือกถึกหม่องถึกบ่อนแล้วซะพี่น้องเอ้ย
โดย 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 โดย
อ่ายินดีกว่าไปส้นอยู่ป่า
โดยอยู่โคก
เนาะ อยู่โคกอันนั้นพี่น้องเอ้ย
โคกขนงอีหลีอะนะ
เอ่อย่านเนาะเอ่อ
แบบ มันแห้งมันแล้งมันปลูกหยังมันก็บ่งาม
โดย
มันตายเบิด
อืมเอาเอา
คันว่าบ่ฮดอีหลีรอแม่นตายอยู่พุ่นน่ะ
แม่น
ใส่พุ่นใส่หยังว่าเอาอาศัยน้ำหมอกก็บ่ได้
โดย
โดยขาดมื้อหนึ่งสองมื้อมันแห้งเข้าโลดอันนี้นะขาดมื้อหนึ่งสองมื้อก็
อืม มันชุ่มเนาะดินชุ่มเย็นเนาะ
ยังฮดเติมได้อยู่โดย
ดินดินปรุงดินดงดินปุยดินอันนี้คักขนาดเป็น
โดย
บ่ต่างหยังกับเฮือนของอันดินบ้านน้องทงอันนี้พี่น้องเอ้ยแบบเดียวกัน
โดย
บ่
เนาะ
โดย
บ่
บ่คือบ่
นั่นดินภูเขาไฟ
ตั้ง โดย
โดย
มันสีแดงๆอันเด้
โดย
อ๋อเบ็ดดินเบ็ดเป็นเบ็ดมอดน่ะเนาะ
แม่นเป็นดิน
โดย
แต่ปลูกหมากทุเรียนน่ะหวานอันนั้นน่ะ
โดย
อ๋อ
แซ่บดินภูเขาไฟน่ะ
โดย
โดยอันนี้ดินดินดงตัวนี้เนาะดินอันนั้นเนาะ
โดย
ดินดำอันนั้น
ดง
ดินดำตัวนี้
ปลูกมะม่วงไม้งามคักตัวนี้
อ่าเหมาะและสักกับการปล่อยเว่แล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
<laughs> เอ่อหญ้าลายซับมาให้
ปลูกมันแบบบ่ได้เขาก็
อืมโดยโดยโดย
ห้ามบ่ได้เพราะว่าการเลี้ยงสัตว์คือการของชีวิตของชาวบ้านนี้
อืม
เลี้ยงงอกเลี้ยงงัวแบบนี้
เจ้าสบายดีมาแล้วบ่
เจ้าสิมาปลูกมันใส่บ่ได้
แม่นแม่นพี่น้อง
คันบ่เจ้าไล่เอาเอง
เจ้าอันบ่ได้มา
เออ
โดย
บ่
<laughs> อ่ะเต็งโทรตามทางกัน
ฮอดที่เจ้าแล้ว
เจ้าของที่เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยทางน่ะ
เอาคำว่าเจ้าท่านได้มาก็ย่าแล้วบ่เป็นหยังว่าเฮาสิกลับแล้ว
พอฮู้แล้วเนาะ
อืม
ฮู้แล้วฮู้อันสถานที่แล้วเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ฮอดนัดมื้อนัดวันเพิ่นมาแล้วก็จังดำเนินการเนาะ
โดย
อ่าโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยกินข้าวมาแล้วบ่อ้าย
ยังได้เฮาหากระตอกตูบตอกยังเลยก็
โอ
ซื้อ้น้ำตัวโอ้ยแหละกินมา <laughs> ยันอ้ายเผา
อ่า เอ่อยังบ่ได้กินฮอดข้าวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ยันไอ้เตียงไอ้จันเข้าโดย
เอ่อว่าเตียงได้กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะทางนี้เนาะเออเตอเตอพี่น้องเอ้ยมามามาถามมึงทางกัน
โดย
เอ่อ ผู้เป็นเมียเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะดีมุกดีใจซำใดเห็นหน้าดินเนี่ยพี่น้องอ้ามาพี่อีหล่ามาพี่มาพี่เบิ่งหำมานั่งมานั่ง
มันแดดแต่กะโฮม
อ้าเสื้อแดงคือเก่าเจ้าเนาะเออสบายดีเนาะ
เลย เลย สบายดีสบายดีมันไหมลูก
อืมโดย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 อันไปขายอีหยังเกาะแต่เช้าผมมื้อนี้
ไปขายไก่ว่าเพิ่นโทรให้ไปเอาไก่เจ็ดโตแล้วไปเอาแล้วเพิ่น
อ๋อ
บืนนัดเจอกันใหม่ก็ได้
มื้ออื่นเพิ่นให้ไปเอาอีกเพิ่นจับบ่ทันได้เบิด
อ๋อ
มีหลายเฮือนแล้วว่าสิไปเอาหมูอีกแต่ว่าเอาบ่แพ้ไปกับลูก
อ่า <laughs> หมุนปิ้นๆอยู่ว่าแต่ละมื้อเนาะ
ไปเอากับพ่อ โดย
เออบ่ได้อยู่แล้วล่ะอันนี้พี่น้องเอ้ย
หมูตัวใหญ่ชมพูแล้วมันบ่แพ้วันนี้สองคน
อืม เออ
ไปสิไปเอากับพ่อเพิ่น
โดยพี่น้องเอ้ย
เอาลูกไปส่งเพิ่นมื้ออื่นหมู
อ่าเนาะเป็นนี่ใดความรู้สึกค่ะได้มารับมาอยู่นี่ได้ที่แห่งนี้อีดีนี่เนาะ
เออก็ดีใจแล้วบ่าวเอ้ยขอบมกขอบใจหลายใจดีช่วยเหลือ
อ่า <laughs>
อ๋อนั่นแหละ
ก็ได้มีที่ไว้ลูกเศร้าแหละ
เออ
มาเบิ่ง
บ่ได้ฮุบย้ายอีกนะบ่าว
อืม จังบ่ได้กังวลเรื่องฮุบพยกเนาะ
โดย โดย
เป็นที่เป็นทางของตัวเองเฮือนหลังน้อยหลังใหญ่ส่ำใดอยู่ก็อยู่ได้เนาะ
โดย
มีที่มีทางนี่จำเป็นได้พี่น้องเอ้ย
โดย พอบ่ได้ย้ายไปย้ายมาเนาะ
อืม
เที่ยงเด้อ
โดยกับมันใกล้หม้องขายไก่ขายกาเจ้าอีกเนาะ
โดย ทางนอกก็เป็นตลาดเด้เวลาเพิ่นเอาเครื่องของมาไปหับเอาแล้วเราลงไปขายเลยก็ได้
อ่า โอ้ เหมาะเหมาะเหมาะซะพี่น้องเอ้ยดีใจนำเนาะ
โดย โดย
อ่าขอให้ได้ขอให้อัน อ่าดุดวงซะเนาะพี่น้องเนาะ
โดยจ้า
<laughs> อ่าสาธุเอ่อน้องอันอึ้งกับน้องกอยบ่อยู่เฮือนท่า
โดยเพิ่นนั้นถ่ายอยู่เฮือน
อื
ตะกี้ว่าสิมากับน้องอึ่งหั้นแหละมาเพิ่นเอาหมูบ่แพ้บัดหมูก็แซมกับน้องอึ่งแล้วบัดนี้
ม อืม เป็นที่ใดเพลงอยู่บ่หมู่เฮาทางบ้านเฮาทางทางนี้เนาะ
เพิ่นว่าสองโตสองล้านปลายอยู่ไปต่อเพิ่นก่อน เห็นแล้วหมูอ่ะหมู
อืม เอ่อกล้าได้อยู่บ่กำไรกำลังกำลงกำไร
ก็พอได้อยู่
กล้าเบิ่งนี่เนาะ
โดย
หัวการค้าขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะพอเดียวเบิ่งปุ๊บนี่จักปั๊บโลด
โดย
อ่าบัดขายแล้วลุบบ่ได้เด้อเนาะ
พอรู้
<laughs> เอ
เดี๋ยวเบิ่ง
อเนาะเอาเอาเอาพี่น้องสู้ๆสู้ๆเนาะ
งานโตหมู เลย
อ่าโดย
สู่รูปดอกว่าเฮาเบิ่งโตโลมันแหละได้
อืม โดยคือมื้อนี้เนาะบ่าวจันก็บ่ได้มามือเปล่าพี่น้องเอ้ยบ่าวจันมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะมีเอื้อยใจดีเพิ่นผาก เข้าของน้ำหลังรถบ่าวจันผู้แหละทางออกผู้
โดย
ถือว่ามามื้อนี้ยังบ่ทันได้ดินกะเอารางวัลปลอบใจก่อนมื้อนี้เนาะ
โดยเขาบอกขอบใจหลาย
เอา <laughs> เดี๋ยวเมื่อเบิ่งน้ำกันสิมีหยังพี่น้องอยู่หลังรถผู้เนาะอ่าได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอ่อเอื้อยใจดีเพิ่นเบิ่งเพิ่นชม
เลย
คลิปลุงเฮิมแรกๆมื้อน่ะพี่น้องน้ำตาไหลนำว่าซั่นเนาะโอ้คือว่ามาอยู่ป่าอยู่ดอนแท้ว่าซั่น
อยู่รถตากแดดเนาะวะเมื่อพ้นน้ำจะมาลุกเฮิมกะ
เออ อ่าเนาะ
เพิ่นนำลุงเฮิมว่ะ
โดยโดย เอากะ
มามื้อใดก็พามาตากแดดเนาะเด้
โอ้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเอ้ามื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้อ่าตกลงซื้อขายกันอยู่อ่าแต่ก็
เลย มาเบิ่งที่ก่อน
เห็นมาเบิ่งที่เบิ่งทางไว้ก่อนว่าซั่นเนาะเจอว่าเตียงเฮา สายต่อพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะได้ราคาดี งามขนาดพี่น้องที่ดินเนาะ
เอามานั่งกันลูกนะ
เด้อเด้อดีใจน้ำเด้อเนาะอ่าเดี๋ยวไปเอาข้าวเอาของบัดเมื่อพี่น้องเอ้ยไปเนาะ
ใจเด้ อ ขอบใจเพิ่นได้เด้อ
เลย
แม่หลายๆเด้อซื้อดินซื้อดอนให้ลูกให้เต้าแม่เอ้ยให้ลูกให้หลาน โดย
เลย
โดย
เลยแล้ว
โดย
อ่ะพี่น้องเอ้ยก็ทาง เอ่ออ้ายและเอื้อยเพิ่นเนาะ อ่าถืออัน
โดย
เอ่อทางแม่ใจดีเพิ่นโทรมาดินพอดี ก็เลยถือโอกาส อ่าขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะโอ้ดีใจแทนเราพี่น้อง เอาเดี๋ยววันจันทร์ไปรอท่าอ่ามอบข้าวของให้เราอยู่ น้ำรถผู้ใดพี่น้องเลยเนาะอ่ากะมือ อ่าเซ็นซื้อขายกันเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันต่อพี่น้องเลยโอ้งามงามงามพี่น้องเลย อ่าดินจัดสรรดินย่างดีดินงามเลยพี่น้องป้าเนาะ เอาเอากะรอรุ่นรอเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
โว้ว
เอามาเลยพี่น้องเอ้ยรถ อ่าคู่ใจเพิ่นเนาะ รถสู้ชีวิตขนาดพี่น้องเอ้ย จอดก่อนจอดก่อน <laughs> อ่านี่พี่น้องเอ้ย จอดก่อนจอดก่อน อืมโต มาบัดนี้เนาะมาเอาข้าวเอาของนี่พี่น้องเอ้ยอยู่หลังรถว่าจันนี่แหละเนาะ อ่าอ้ายเพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำได้พี่น้องเอ้ย เผาเมื่ออยู่ว่าซั่นเนาะโอ้มีหยังอันนั้นอ้าย
ปลาทูไอ้เตียงเอาให้
อ่าตัวได้กินนี่นะมื้อนี้เนาะ
โดยปลาทูกับขนมโดย
เลย
มาซะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอยู่พี่เอาเอารถมาใกล้ๆอยู่ <laughs> มีข้าวสารได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่านี่ อ่าหลายอย่างหลายแนวอยู่ปงนัวเนาะ อืม ครับ
หอยไว้ลูกนะหอยเช็ด
ขนม ให้น้องๆเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะมักอยู่บ่ล่ะ
บ่
อยู่เพื่อน
เพิ่นว่าสิมาเอาหมูเลยว่ะ
เออพี่
หมูเพิ่นเอาบ่แพ้หมูเพิ่นใหญ่
โดย
ทางนี้ก็มาพี่น้องเอ้ยเนาะมาสองคันรถ
กว่าเพิ่น
สบายด
เต็มีเอิ้นเทินอยู่ว่าซั่นเนาะ อ่านี่แหละละบ่าวเนาะเป็นของเข้าของจากเอื้อยใจดี
โดย
อยู่ทางฝั่งต่างประเทศพุ่นแหละ
โดย
อ่าเพิ่นก็เป็นคนลาวเฮานี่แหละ
โดย
เนาะเพิ่นได้อยากช่วยน้ำจิตน้ำใจมื้อนี้บ่จันก็มีเคอรี่มาให้นํพี่น้อง
โดย โดย โดย
แกะบักอยู่หั่นเนาะเพิ่นส่งมาจากฝั่งไทยพุ่นเด้
ไม่ยังไม่เคยรีบัด ไม่ยังเลยบัดนี้
เอ่อ อาจสิเป็นส่งเป็นเสื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่ง
โดย
ได้ยินชื่อบ่จ๊ะ
ให้น้องๆเพิ่นนุ่ง
โดย
เห็นเสื้อหมอน้อยนี่ เสื้อตัวเก่าแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ้ยขอบมุกขอบใจเพิ่นแม่ลูก
เออ เจ้าเนาะอ่าแกะบางโยมีเสือตัวน้อยตัวใหญ่
อ่า
โอ้
นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้เสือคงบังคำ
<laughs> โดย
อ่านก็บ่ขอบใจใช่ไหมลูก
อ่านุ่งได้อยู่บ่จะว่าหมอน้อยนี่ไปจักได้เนาะ
ซื้อเสื้อมาให้
มีหลายตัวอยู่ข้างในพุ่นแหละเนาะ
โดย
เลย
โอ้
เลย
โอ้หลายโตดิ
เออเลยมาซักเอาเนาะ
โดย
เสือมือสองพี่น้องเอ้ย
โดย
เลยลูกเจ้ามายังขนมมา
เออ เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจึงเมื่อใส่เด้อ
โดย
ขอบใจเด้อเพิ่นดีใจขอบใจเด้อ
เออเอามาคนอันนี้พี่น้องก็สิเป็นศาสตร์เป็นมุ้งเนาะ
โดย โดย
เลย
เป็นผ้าห่ม
โดย
เลย
ข้าวสารกระสอบใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
โดย
เลยขอบ
แล้วก็
ใจ
น้ำเจ้ามีอยู่บ่ปลาเหล็กเป็นนัวเนาะ
มี
นี่เด้
มีเห็นอายุ
มีอยู่พอได้กินอยู่เพิ่นเอามาให้สาวจันทร์สาวเออ
อื ม เอา
สาวบุญนั่นแหละเอามาให้
โอ้บ่
โดย
กับไข่เที่ยง
สาบุญบ่เสียงเนาะ
โดยบ่เสียง
เลย
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้นี่พี่น้องเอ้ย เห็นเจ้าอยู่ในป่าในดง
โดย
แกะเบิ่งอยู่หั่นพี่น้อง เห็นอยู่ในดงในป่าก็เลยเอาแสงสว่างมาให้
โดย
โดยขอบมุกขอบใจ
ขอบ
เอ
หลาย
มุกขอบใจหลายๆโฮมโดย
อเนาะเปิดยืงยืงกับค่ำกลางคืนไอ้
โดย
โดย
ซองอันโลดมื้อนี้
โดย
โดย
ให้พ่อกับลูกโลดเนาะมื้อแลง
โดย
โดย
เพราะไปหาก้านมีขนุนพ่อได้กินน้ำพี่น้อง
โดย
โดยฝนตกนี่แหละติ
โดย
เอาเก็บไว้เนาะ
โดย
โดย
เอาคนลงรถมาหามบาทนี้
ไป
เตรียมเมื่อได้นี่เนาะหิวข้าวได้พี่น้องเอ้ยอ่าแม่นเบิดแล้วนี่พี่น้อง
แก่มาฮอดบ่บัดนี้
เมื่อฮอดบ่ติ
เออ นักซ้ำเนาะ
โดย
อ่านี่พี่น้องเอ้ยนักสิได้อยู่บ่ หรือว่าสู้ชีวิตขนาดรถแล้วก็
เมื่อได้บ่ลูก
นี่พี่น้องเอ้ย
มันบ่ตายกันข้างเลย
ก็สิว่าว่าเสียแล้วว่าเนาะก็สิเมื่อได้อยู่ดอก
เลย
อ่าลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
บ่รอด
เอ่อเข้า
อืม
กระสอบหนึงเนาะ
เอา
โดย
เก็บเก็บลงเบิ่งครับเก็บลงใส่พอ
โดย
เออนี่
เอาเขาลงก่อน
เอาเอาอันอันนี้ใส่กระสอบใส่ถุงยางก็ได้
เอาเขาลงก่อนนะ
โดย
อืม
เอาเขาใช้ข้างหน้าก่อน
เออเอาเก็บใส่ถุงยางเอาอย่ามันเหี่ย
โดย
เดี๋ยวนี่พี่น้องเอ้ย
โดยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อบ่จันเด้อ
อืม เออ
ที่เพิ่นฝากมาก็ขอบมุกขอบใจให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย
โดย
ฮ้อนละ
ได้ของฝากของต้อนเนาะ
โดย
สดช่วยกันพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอาเก็บเมื่อไว้
ได้ลงละ
โดย
เมื่อกินเนาะ
โดย
อ่าโดยพี่น้องเอ้ยเอา เอาขึ้นรถเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยสิเมื่อได้เมื่อรอดจะฮอดเฮือนอยู่บ่เด้ว่านี่พี่น้อง <laughs> ลองเบิ่งนำกันเนาะ อ่าว่าจันก็คือสิบ่ได้แล่นเข้าไปเฮือนเราแหละพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตที่ทางของเราแล้วก็สิลำลาอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเอาลงบาดนี่ อ่านี่พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนได้ลงอะไรได้ฮ้อนเด้อ
อืม
รอดพอดี
เอ่อรอดบ่เด้พี่น้องเอ้ย
เขาลงก่อนนะเขาลงก่อนเลย
เอ่อ
เออขาลงก่อน
ยับก่อนครับเจ้าบาดนี้เอาเข่าลงก่อน
เอาเขาลงก่อนเลยจังแม่เต็งเอาลงข้างหน้า
เออ
เออลงข้างหน้า
นี่ ปึ๊บ ตึมมาโตพี่น้องเอ้ย
เออขอบมุกขอบใจเด้ออาจารย์เอ้ยให้หั่งมีเด้อ
โดยเนาะ
โดย
ผ้าห่มอันนึงพี่น้องเอ้ย
โดย ขอบใจหลายๆ
อยู่ดีมีแรง
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพเข้มแข็งได้เดินทางปลอดภัยลงนี่
โดย
เดินทางปลอดภัย
ลงนี่ลงนี่นี่
ไปฮอดมาถึงเด้อ
ลง
เอากะสำหรับข้าวของนี่เนาะเป็นของเอื้อยใจดีเพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม
โดย โดย
โดยขอบคุณขอบใจเพิ่นละลาย
เอ่อเพิ่นบอกว่า อ่าเพิ่นก็เป็นคนลาวคือเฮานี่แหละว่าซั่นเอ่อบอกให้ชุมเจ้าสู้ๆว่าซั่นเนาะ
โดย
โดย
เอ่อก็สิ่งดีๆกำลังสิเข้ามาเนาะ
โดย ใจเอื้อยโดย
โดย
เอาก็ฝากขอบมกขอบใจเพิ่นแน่เอื้อยอ้ายเนาะ
ขอบมกขอบใจเอื้อยอ้ายเด้ออยู่ทางฝั่งไทยบ่
โดย
เออทางไทย
เอ่อต่างประเทศเนาะ
ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
โดย
ที่ผักเครื่องผักของมาให้ใช้ให้ซอยให้อยู่ดีมีแฮง
โดย
สุขภาพเข้มแข็งเด้อห่างมีขึ้น
ให้สุขภาพเข้มแข็ง หั่ง
โดย
เรื่อย
มีขึ้นเรื่อยๆร้อยเท่าพันเท่า
โดย สาธุเนาะ
โดย โดย
โดยขอบมุกขอบใจหลายๆดีใจ
อาจารย์คือกันให้
<laughs>
เวียกหน้าที่การงานเดินทางปลอดภัยเวียกหน้าที่การงานสำเร็จทุกอย่างเสร็จสิ้น
โดย โดย
ให้สมหวังดังที่ปรารถนาเด้อไอ้จันเด้
สาธุเนาะเอากะขอให้เมื่อฮอดเฮือนฮอดซ่านเจ้าก็ได้
อ สาธุ โดย โดย
ๆโดย
เนาะ <laughs> ได้ข้าวได้น้ำเมื่อกินอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยดีใจนำเด้อ
โดยขอบมกขอบใจหลายๆโดย
โดยสบายดีบัดนี้เนาะเมื่อก่อนีเมื่อก่อน
สบายด โดย
บ๊ายบายเด้อเนาะผู้น้องอึ่งน้องกอยเพิ่นก็หิวข้าวรอท่าอยู่เฮือนผู้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเนาะ
กับปลาปองแล้วเพิ่นอยู่เฮือน
เดี๋ยวไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่เด้อคลิปหน้าเนาะ
โดย
ก่อนจากไปกะว่าจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยใจดีพี่น้องเอ้ยเอ่อเพิ่นมีน้ำใจเนาะส่งการช่วยเหลือเข้ามาให้เอื้อยอ้ายเพิ่นครอบครัวของน้องอึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้ทางเอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องเอ้ยสุขกายสบายใจเนาะเอื้อยปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยอ่าเอื้อยให้มาสำนี้เนาะก็ขอให้ไหลคืนหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้ว่าจันขอตัวล่ำลาไปก่อนพบพ้อกับว่าจันไม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขุสู่คนสุขกายสบายใจเนาะพี่น้องเนาะไปแล้ว <laughs>